สวัสดีจ้า มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะจ๊ะ วันนี้นะคะ พามาที่ไร่มุติธรรมอุดรอีกแล้วนะจ๊ะเนาะมาเบิงผักสลัดนะคะ ที่เพิ่นปลูกในแข่เนาะ นี่จะพามาเบิงนะตอนนี้เพิ่นขยายมาหลายแล้วเด้อจ้ะผักเพิ่นงามงามสลัดผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาซื้อมาช็อปได้เด้อจ้ะ มีหลายสายพันธุ์เดี๋ยวเบนจะกลับกล่องนะเพื่อนๆเนาะ อันท่านลวงจ้ะท่านได้เห็นเจ้าของเพิ่นดอกยางอยากเบิง <laughs> นี่จ้า โอ้ยงามแฮงพี่น้องมึงเนี่ย ให้เจ้าเฮ็ดดีแฮงหลาย พุ่นนะจ้า Green Oak Butterhead Cos เนาะ โอ้ยงามแฮงพี่น้อง งามหลายมึงเนี่ยมันเฮ็ดได้แฮง
นี่มันมีวันบอกเลยค่ะเจ๊
แล้วเขาจะเก็บวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ วันที่สิบสี่โอ้เดือนหนึ่ง นี่จ้า บ่ได้ขออนุญาตเขาเจ้าเด้ทายอย่างเดียวเด้นี่ เอาค่อยไปซื้อ มันจะมีหม่องช็อปอยู่เนาะจ้ะเนาะโอ้ยมี mini cos ด้วยอยากได้ mini cos อันนี้ mini cos เนี่ย
อืม
อันนี้ mini cos อันนั้น cos ธรรมดา ดูออกอยู่ดูที่ใบมัน โอ้ยงามแฮงจ้ะพี่น้อง งามหลาย
สวยอ่ะ
เจ๊อยู่ใส่ปะเจ๊เหี่ยวอยู่ใส่เขาต้องไปซื้ออยู่ร้านมันปะ นี่ค่ะนี่พามาชมเพื่อนๆผู้ใดสนใจก็สามารถมาได้เลยค่ะ อยู่บ้านอีเลียนเนาะจ้ะเนาะ นี่ บ้านอีเลียนมีแปลงผักปลอดสารพิษนะคะปลอดสารเคมีออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ปลูกในแค่นะคะ เพื่อนๆท่านใดรักสุขภาพนะคะ อยากกินผัก ปลอดสารเคมีปลอดสารพิษนะคะ สามารถแวะเข้ามาช็อปกันได้นะคะ ผักสดๆใหม่ๆเลยนะคะ นี่งามแห้งเลยพี่น้องพวกนี้ อันนี้ mini cos อันนี้ butterhead butterhead mini cos ชอบกิน mini cos อร่อยดี อันนี้มันนี้จะมาซื้ออัน ผักสลัดนะคะ ไปห่อสลัดโล เอาไปทำบุญนะคะ ก็เลยจะมาช้อปปิ้ง อย่าไปจับของเพื่อนหลาย <laughs> โอเคจ้าเฮาสิย่างลงไปข้างล่างเนาะจ้ะเนาะเฮาสิย่างไปซื้อผักเพิ่นแล้ว มันก็สิมี อ่าร้านขายผักอยู่พุ่นนะคะ เดี๋ยวเฮาสิต้องไปเบิ่งก่อนเฮาต้องย่างขึ้นไปหาเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮามาติดตามกัน อ่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปหาเพิ่นก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ นี่จ้ะที่นี่ เฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนกัน นี่ค่ะ อนุบาลเนาะ หลังจากนี้นะคะ เพิ่นก็สิหยอด เพิ่นก็สิหยอดคือก่อนหยอดเม็ดพันธุ์จั่งซี้นะคะ หยอดให้มันขึ้นนะคะ แล้วมันก็สิเขียนป้ายไว้ของเม็ดพันธุ์อีหยังแหน่ Red Oak ผักกาดหอมแดง อ่า White cos Finley Green Oak Baby cos Butterhead นะคะเพื่อนๆ
ไว้คอร์ส
นี่ เพิ่นเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดอีกแบบนึงนะคะง่าย นี่นะคะเพิ่นก็สิย้ายลงนะคะย้ายลงถาดเพาะนะคะ หลังจากขึ้นแล้วจักมือค่ะนี่ย้าย
ห้ามือหกมือหนู
ห้ามือหกมือนะคะก็สิย้ายนะคะ นี่ขั้นตอนของเพิ่นนะคะ
ลงไปแปลงลงแปลงสวยหลาย
อากาศเย็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ให้ดอกเค็ดเวียกสมัยใหม่อยู่ห่มอยู่
อืม
ห่มแต่อันนี้ละ อย่างอื่นก็แหกแหก
<laughs> เป็นไดจ้าเอาแหนแดงไปเลี้ยงงามบ่
แหนแดง ลงสาหมดแล้ว
หมดบ่เนี่ย
อืม หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
บ่มีเวลาเบิ่งเลยล่ะ
จ้าเฮ็ดแต่งาน
ตื่นเท่าใดก็เบิ่งบ่ทัน
จ้า
อันนั้นบ่ถึงว่ามันเลี้ยงบ่ยากดอกแต่ว่าปลากินหมด เอาไว้ปลา
<laughs>
กินหมดแล้ว ถ้ามีโอกาสหน้าว่าจะไปเล่นหาอยู่
จ้าไปหาได้อจ้า นี่จ้ะ
เฮ็ดงาน
น้ำหยดในท่ออันนี้แต่ปะ
จ้ะบ้านนี้ก็มาเบิ่งแปลงที่ว่าลงดินเนาะค่ะเนาะนี่เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวปลูกได้แล้วนะคะ ช่วงหน้าฝนมันก็สิปลูกทั้งแค่นะคะหน้าหนาวก็จะปลูกลงดินได้เพื่อปลูกลงปลูกแค่เพราะว่าป้องกันเชื้อรานะคะปลูกลงดินนี่คือง่ายนะคะ นี่เห็นไหมคะ งามแห้งหลายเดี๋ยวมันก็เก็บแล้วนะคะว่ายางงามนะคะปูนยาวไปหอดปูนนะคะ เพื่อนๆนี่ ผู้ใดอยากแบบสนใจเข้ามา อุดหนุนได้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ อ่า คนดูแลใจดีนะคะ คนดูแลฟาร์มใจดีมาก อุ้ย mini cos ฉันอยากกิน mini cos มาก เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกบ้าง นี่เลย cos mini cos อ่ะ น่ากินอ่ะ นี่
ใส่กับสามชั้นเนาะ
ใช่
แบบเมี่ยงสามชั้นเนี่ยอร่อย
ทั้งเมี่ยงทั้งทำอ่าเนื้อย่างเกาหลีหมูสามชั้นห่ออื้อหือไม่ต้องพูดเลย <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเบนขอไปย่างซอบผักกันนะคะ แล้วก็ชม ชมผักก่อนเนาะเดี๋ยว ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะคะ ไร่มุติธรรมนะคะ อุดรนะคะ อยู่บ้านอีเลียนนะคะ สนใจก็สามารถเข้าเยี่ยมชมถ่ายภาพ แล้วก็อุดหนุนผักของชุมชนได้นะคะปลอดสารพิษเนาะ นี่ อร่อยหวานกรอบนะคะ นี่เลี้ยงแบบเยอะมากนี่ แม่นเมิดนะคะโรงเรือนเดี๋ยวเบนจะแพนกล่องกว้างๆแม่นเมิดนะคะผลโรงเรือนเพิ่นนะคะ อันเมื่อกี้เป็นอันนั้นคือโรงอนุบาลนะคะ ที่เบนเดินผ่านมา รอบแรกนะคะ อ่า เราก็จะเดินเวียนไปนะคะ ทีนี้เนาะเพื่อนๆ โอเคค่ะ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Story of Ben ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามใน Facebook Fanpage ให้ด้วยนะคะ แหนแดงอุดรนะจ๊ะ วันนี้เบนแหนแดงอุดรไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน